สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านกันด้วยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนี้จะเป็นขั้นตอนในการเข้าร่วมแคมเปญจากทางโบรกเกอร์ HFM ครับ เพื่อที่ทุกท่านจะได้รับ rebate เงินคืนจากทาง Refund และสิทธิพิเศษมากกว่าเดิม ซึ่งขั้นตอนก็แสนจะเรียบง่ายมากเลยครับ แค่ยื่นเรื่องผ่านทางอีเมลและเปิดบัญชีเพิ่มเติม ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ให้ทุกท่านทำการคัดลอกข้อความทั้งหมดที่ทางแอดมินส่งมาให้นะครับ กดคัดลอกและเราจะนำไปเขียนในอีเมลกันครับ หลังจากนั้นนะครับให้ทุกท่านเข้ามาในแอปอีเมลแล้วเห็นด้านล่างขวาไหมครับ จะมีคำว่าเขียนให้กดคำว่าเขียนครับ เสร็จเรียบร้อยจะมีหน้ารายงานขึ้นมาแบบนี้ให้เราวางในตรงเขียนอีเมลได้เลย และก่อนหน้านี้นะครับมันจะมีให้ส่งถึงครับ เราจะต้องเขียนอีเมลของทาง HFM เอาไว้ ซึ่งสามารถคัดลอกในข้อความนี้ได้เลยครับ จะเป็น supportth@hfm.com นำการคัดลอกและก็วางได้เลยครับ ตรงนี้รบกวนทุกท่านเช็คดีๆนะครับว่าเป็นอีเมลที่ถูกต้องเรียบร้อย เมื่อทุกท่านทำการนำข้อมูลมาวางหมดแล้วเรียบร้อยนะครับ สิ่งที่ทุกคนจะต้องแก้เลยนะครับ ก็คือตรงนี้ครับที่อยู่ในวงเล็บเขียนว่าใส่ HFID ของคุณลูกค้า ตรงนี้แหละครับเราจะต้องนำ HFID ของเราเนี่ยมาใส่แทนวงเล็บตรงนี้นะครับ ซึ่งวิธีเอาหมายเลข HFID นะครับให้ทุกท่านทำการล็อกอินในหน้าเว็บของ HFM ของทุกท่าน ตรงนี้เราคลิกไปที่ด้านขวาบนนะครับ จะเป็นข้อมูลส่วนตัว และนี่เลยครับจะมี HFID ให้เราทำการกดคัดลอกได้เลย เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะนำมาวางในหมายเลข HFID ที่เราต้องการส่งในอีเมลนะครับ พอเราจัดเรียงเรียบร้อยแล้ว เราเช็คความถูกต้องของหมายเลขเรียบร้อย เราสามารถทำการกดส่งด้านบนขวาได้เลยครับผม เพียงเท่านี้นะครับ HFID ของเราก็จะอยู่ในแคมเปญของการคืน rebate เรียบร้อย แต่ขั้นตอนต่อไปเนี่ยจะเป็นขั้นตอนในการเปิดบัญชีเพิ่ม เนื่องจากว่าบัญชีเก่าก่อนที่เราจะทำการเปิดพอร์ตนะครับ มันจะไม่อยู่ในแคมเปญในการคืน rebate เราจะต้องทำการเปิดบัญชีเพิ่มเติม แบบไม่สมัครใหม่นะครับ แค่เปิดบัญชี MT5 MT4 เพิ่มเติม เพื่อให้พอร์ตใหม่หลังจากนี้ได้รับ rebate เงินคืนทุกพอร์ตเลยครับ ขั้นตอนแรกในขั้นตอนนี้ให้ทำการกดเปิดบัญชีจริงได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยให้เลือกประเภทบัญชีที่ทุกท่านต้องการเทรด สามารถเลือกเป็นบัญชีอะไรก็ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยพอเลือกบัญชีที่ทุกคนต้องการเทรดเรียบร้อยนะครับ ให้ทำการกรอกข้อมูลที่เราต้องการใช้ได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสกุลเงิน leverage ชื่อตั้งบัญชีและรหัสผ่าน แต่ความจริงแล้วทั้งหมดเนี่ยครับสิ่งสำคัญที่สุดจะอยู่ตรงนี้เลยครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็คือรหัสผู้แนะนำหรือรหัสแคมเปญตรงนี้เน้นย้ำเลยนะครับว่าต้องกรอกโค้ดพิเศษจากทางเรา ซึ่งตรงนี้นะครับให้ทุกท่านกรอกคำว่า cash is back เน้นย้ำเลยนะครับว่าต้องกรอกตรงนี้เพื่อที่จะได้รับ rebate เงินคืนแบบสูงสุดเลย เพียงเท่านี้นะครับก็สามารถทำการกดเปิดบัญชีได้เลย บัญชีทุกบัญชีที่ใส่โค้ด cash is back หลังจากนี้ไปนะครับก็จะได้รับ rebate เงินคืนแบบสูงสุดเลยครับ
ขออนุญาตเข้าสู่ช่วงขายของ Refund หากเทรดเดอร์ท่านใดยังไม่ได้ลงทะเบียนรับ rebate ค่า spread คืนจากโบรกเกอร์ที่ทุกท่านเทรดอยู่ หรือรับของพรีเมียมจากทางเรา สามารถลงทะเบียนได้ที่ @refundth มีแอดด้วยนะคะ หรือสามารถสแกนตรงนี้ได้เลย ทุกขั้นตอนในการลงทะเบียนจากทางเราไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ